ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สอง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อย ส่วนที่ หนึ่ง ข้อมูลของผู้รับการประเมิน ผู้รับการประเมิน นางจรัสลำไพ พงษ์พงาน ผู้อำนวยการโรงเรียน banhuychalong ส่วนที่ สอง ข้อมูลการปฏิบัติหน้าที่ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ผู้บริหารมีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการที่ถูกต้อง และผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนและมีการดำเนินการตามแผน ตัวชี้วัดที่ สอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหารครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน ตัวชี้วัดที่ สาม พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญครู มีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ การวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล นำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สี่ ผู้บริหารมีการพัฒนาส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผลและนำไปปรับปรุง ตัวชี้วัดที่ ห้า ผู้บริหารมีการวางแผนการนิเทศกับฝ่ายวิชาการและนิเทศ กำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู นำผลการนิเทศไปปรับปรุงแก้ไข มีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ หก ผู้บริหารมีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ด้านที่ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย บริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านบริหารทั่วไป ตัวชี้วัดที่ สอง ผู้บริหารพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากรมอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตาม และประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินงานและนำผลไปปรับปรุง ตัวชี้วัดที่ สาม มีจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ ด้านที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่ม พัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุผลตามเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ สอง บริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ภาพแสดงรูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษา หก พี โมเดล ขั้นตอนที่ หนึ่ง Positive Thinking การคิดในด้านบวก ขั้นตอนที่ สอง Peaceful Mind การมีจิตใจที่สงบ ขั้นตอนที่ สาม Patient ความอดทน ขั้นตอนที่ สี่ Punctual การตรงต่อเวลา ขั้นตอนที่ ห้า Polite การเป็นคนสุภาพอ่อนน้อม ขั้นตอนที่ หก Professional ความเป็นครูมืออาชีพ โมเดลการบริหารโรงเรียนขนาดเล็ก หนึ่ง Each Holistic Management การบริหารแบบองค์รวม วางแผนและบริหารโดยเชื่อมโยง วิชาการ บุคลากร ชุมชน สิ่งแวดล้อม กำหนดวิสัยทัศน์ร่วมที่ชัดเจน สอง Active Participation การมีส่วนร่วมเชิงรุกครู ผู้ปกครอง ชุมชน ท้องถิ่นศิษย์เก่า และองค์กรเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมทุกขั้นตอน สาม P Personalized Learning การเรียนรู้เฉพาะบุคคล ใช้ พี แอล ซี Professional Learning Community พัฒนาครู จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning พี บี แอล Project Based Learning วิเคราะห์ข้อมูลรายบุคคล เพื่อเสริมจุดแข็ง แก้จุดอ่อนของนักเรียน นักเรียนอ่อนเรียนได้เรียนรู้เพิ่มเติม นักเรียนเก่งได้ต่อยอดสู่เวทีแข่งขันระดับสูง สี่ P Partnership and Networking ภาคีเครือข่ายร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนจังหวัด มหาวิทยาลัย หน่วยงานภาครัฐ เอกชน ใช้ชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ เช่น เกษตรกร ภูมิปัญญาท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้าน เปิดโอกาสให้องค์กรสนับสนุน ซี เอส อาร์ เช่น อุปกรณ์การเรียน ทุนการศึกษา ห้า Values and Community Happiness ความสุขของนักเรียนและชุมชน โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัย Safe and Green School มีกิจกรรม Happy Friday Happy Family Day สร้างความผูกพัน พัฒนา ทักษะชีวิต Soft Skills เช่น จิตอาสา กีฬา ดนตรี ศิลปะ อาชีพ ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมนุมและเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง พัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ สอง ผู้บริหารมีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น ตัวชี้วัดที่ สอง มีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหารและนำผลไปปรับปรุง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต หนึ่ง ตามภาระงานจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี รวมถึงพัฒนาสถานศึกษา มีส่วนร่วมกับชุมชน ส่งผลให้สถานศึกษาบรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายที่กำหนด การสอบวัดผลการเรียนรู้ อาร์ ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การสอบวัดผลการเรียนรู้ เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับการนิเทศสถานศึกษาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์ เขต หนึ่ง พิธีปัจฉิมนิเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับการมีส่วนร่วมสัมมนากับเครือข่ายชุมชน องค์ประกอบที่ สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สาม มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม สี่ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถโดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษา หก ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ เจ็ด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล เก้า ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ สิบ มีวินัยและการรักษาวินัย